สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Rodrygo นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต9 work rate mid mid ถนัดเท้าขวา skill move 5ดาว และก็ weak foot 4ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่า stat มันค่อนข้างจะ perfect ในหลาย ๆ ส่วนแล้ว แต่ว่าผมว่า shooting กับ passing ยังขาด เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Dead Eye น่าจะเหมาะสมที่สุดนะ และก็ในส่วนของ trait จะมี Flair กับ Technical Dribbler ครับสำหรับตำแหน่งที่ผมจะจับ Rodrygo มายืนเนี่ยจะเป็นหน้าฝั่งขวาในระบบ 4-3-2-1 นะ Instruction เนี่ยจะเป็น Stay Central กับ Get in Behind แล้วก็ผมก็จะจับ Rodrygo มายืนปีกขวาในระบบ 4-4-2 นะ Instruction ก็จะเป็นอะไรนะ Come back on defense กับ Get into the box for cross ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง Rodrygo อยู่ไหน skill 5ใส่เข้าไป เดี๋ยวลองเลื้อยเข้ามาดิ ดึงไว้ก่อน ได้อยู่ สวยอ่ะอีกที สวย หลอก ยิง เขียวเขียวโอ้ติดแดงเสียดายมาก ไปดิ ลองยิงไกลดีป่าวะโหเสียดาย เอาใหม่ ได้อยู่ Rodrygo ปั่น โอ้โห ชนคานว่ะเสียดาย ไม่ได้แล้ว มันพร้อมจบกว่า 4-4-2 อยู่แหละมา อึ๊บนั่นแหละ โอ้โห อะไรเนี่ย Rodrygo สับเข้ามาแล้ว ไปต่อ นั่นแหละ พอเป็นเบียดได้อยู่ ไปเรื่อยๆ ใช้ speed ไป โอ้โห ยังติดบางว่ะ ยังติดบางจริงๆ Rodrygo อ่ะ มันเสียเหลี่ยมง่ายเว้ย Rodrygo โอ้โห โอโคชานี่ว่ะ มองผิดตลอดเลย ข้างในมา Rodrygo ล็อกหนึ่งที ยิง เรียบร้อยลูกแรกมาสักที มาท้ายเกมเลย เออ นั่นแหละ ไป Rodrygo วิ่ง นั่นแหละ หลุดมาแล้ว โอ้โห ได้อยู่ อย่างนี้เขียวเขียวไม่เหลือ2-3-0ดิสองลูกแล้วนะ มา เอาใหม่ Rodrygo อยู่ไหน ไม่ได้วะขึ้นมา Rodrygo สับเข้ามาได้ปะสวยมาก อุ้ยลอดดัก เรียบร้อย Rodrygo โก้สวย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 ลูกนี้นั่นแหละ สวย โอโคชา มันแหละดึงมา ยิง ต้องเขียวว่ะ นั่นแหละ โอ้โหแต่จริงๆเขียวก็คมทุกตัวแหละ จริงๆตัวนี้ก็เป็นปีกที่คมใช้ได้นะสำหรับผมอะ <coughs> Rodrygo อยู่ไหน โอ้โห เรียบร้อย มา Rodrygo step over สวยมาก โอ้โห ดูดี มันแบบโดนชนก็หายอยู่ดีอะ Rodrygo เนี่ย สวยมาก สวยไป Rodrygo สับเข้ามา ผมว่าเรียบอะโอ้ติดแดง เออ ให้มันหล่อๆนะติดแดงแต่แบบโกมันพุ่งไปเฉย สวยมา Rodrygo ใหม่ สับอีกรอบมาโหดูดิทำท่าแบบโคตรดีเลยเลย เอาใหม่ Rodrygo เดี๋ยวลองสับเข้ามาดิ เอาตัดฟาวอย่างนี้เลยเหรอ เอาใหม่โอ้ไม่ได้ฟาวเลยนี่หว่า ข้างในมา ยัดเข้ามาแล้วโอ้มเขียวเขียวโหติดเซฟว่ะเสียดาย เกมภาพมันดูกระตุกอยู่อะมาบอลโลไซก้อยได้ปะ เขียวเหอะอุ้ยมันต้องเขียวแต่เข้านะ สวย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 บอลโลไซก้อยแรกเลย ยังไม่ได้ปั่นเลยนะตัวนี้ แทงเข้ากลางก่อน เข้ามา สวย Rodrygo สับเข้ามา โอ้ยนึกว่าจะเสียบอลแล้ว นั่นแหละ reverse มา บอลโลหนึ่งที เฮ้ย ดูดี ความผิวมันก็ได้เรื่อง แต่บางทีก็รู้สึกแปลกๆแหละ ไป Rodrygo อยู่ไหน นั่นแหละ สับเข้ามาอีกรอบ โอ้โห ไม่ผ่านว่ะ ลูกดื้อแบบ no อะ no ลูกดื้อว่ะ ตัวนี้ เรียบร้อยขึ้นมาแล้ว Rodrygo ชน รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องชนกับใครไม่ได้จริงว่ะโหยโหนึกว่าไม่ไหวว่ะเมื่อกี้ สวยมาก โอ้ perfect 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 ออกไป บนได้ปะ Rodrygo วิ่ง สวยไม่ล้ำนะเนี่ย แบบนี้ นั่นแหละเรียบร้อย heel to heel บอลโร คือเขาหลงไปเลย เขาขยับโกสะใจจริงว่ะ Rodrygo ใหม่ <laughs> Rodrygo มาใหม่มา อุ้ยโหเข้าสักที ผมนึกว่าไม่เข้านะ เมื่อกี้ลูกมันดูแบบพุ่งๆแบบเหมือนจะแบบหนีมือโกไม่ได้อะโหเข้าสวยมาก เข้าสวยมาก สวยมาก Rodrygo หยุดบอล นั่นแหละ สับเข้ามา เสียเหลี่ยมเรียบร้อย เสียบอลไปด้วยเลย ตลอดจริงๆว่ะ Rodrygo เนี่ย ได้ปะไม่ได้ว่ะ นั่นแหละ step over เขียวเขียวหูยจริงๆผมว่ายืนแน่ มันก็ work อีกแบบอะก็เหมือนเมื่อวานเลย เหมือนเดลฟิลเมื่อวานเลยสำหรับบทสรุปของ Rodrygo เนี่ยผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9.5 ถึง 10 ครับ shooting เนี่ยผมให้ 9 แล้วก็ passing ผมให้ 8.5 ครับ ในส่วนของ dribbling เนี่ยผมให้ 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 7 ถึง 7.5 ครับสำหรับข้อดีหลักของ Rodrygo เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวที่แบบมีความเร็วแบบ meta มากๆ แล้วก็ในส่วนของ dribbling ถือว่าผ่านนะ แล้วก็ shooting กับ passing ผมว่าไม่มีปัญหา shooting จบสกอร์ดี แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้skill 5 ดาวเป็นตัวที่จับทางแยกเล่น skill มันแน่นอน และก็สำหรับข้อเสียที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก คืออะไรรู้ไหมคือมันเป็นตัวที่บางเหลือเกิน บางแบบความรู้สึกผมรู้สึกว่าบางกว่าเปโดอีกอะจังหวะ 50-50 แบบไม่ไหวเลย คือโอกาสเสียบอลไปแล้วประมาณ 90%เนี่ย คือเปโดบางทีผมคิดว่าถ้าชิงเหลี่ยมได้มันไปเรื่อยๆนึกออกปะแต่ Rodrygo เนี่ยบางทีชิงเหลี่ยมได้ยังไปไม่ได้เลย จังหวะที่แบบโดนวิ่งตามหลังนิดนึงแบบแซะมานิดนึงคือไปเลยอะคือตัวนี้รู้สึก strength มันจะค่อนข้างจะน้อยนะประมาณ 53 ซึ่งถือว่าน้อยมากๆกับราคาล้านกว่าๆนี่ผมคิดว่ามันควรมีข้อดีมากกว่านี้ อันนี้ยังมีข้อเสียมากบนะ แล้วก็มันจะติดตรงไหนอีกรู้ปะมันจะติดตรง work rate work rate ตัวนี้เป็น mid mid ทำให้ตัวนี้รู้สึกว่าอารมณ์เล่นเล่นแบบจอร์ดเบสอะนึกออกปะแบบมันไม่สุดอะมันเหมือนจะเก่งแต่มันไม่สุดอะไม่รู้แบบต้องหาตรงไหนมาเสริมอะนึกออกปะมันแบบผมรู้สึกว่ามันเล่นเหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายจะยากก็ไม่ยากมันแบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ในเรื่อง pressing เรื่อง dribbling ถือว่าผ่าน แต่ก็ขอติอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งที่ผมจะติก็คือในเรื่องของ left stick ซึ่งอาจจะเป็นเพราะ body type มันทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ แล้วถ้าจะให้พูดถึง tier list เนี่ยผมโหยตัดสินใจยากมากจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆผม ผมว่ามันการันตี A บวกแน่ๆเว้ยแต่ผมคิดว่าในช่วง commu ตัวโกงๆมันยังไม่เยอะเว้ยผมคิดว่า Rodrygo เนี่ยมันน่าจะอยู่ tier S ล่างๆได้ ผมยังคิดว่าอนุโลมให้มันอยู่ S ล่างๆได้ แต่ผมเชื่อเลยว่าพอ tier S มาเต็มรูปแบบแล้วอะ Rodrygo ตกมา A บวกแน่นอน เพราะว่ามันยังมีข้อเสียที่มากบค่อนข้างเยอะ มันเป็นตัวที่แบบจะเทพก็ไม่เทพแบบยังพูดคำว่าเทพไม่เต็มปาก แล้วก็ไม่สามารถพูดคำว่า tier S ได้เต็มปาก แต่ตอนนี้อนุโลมให้นะเป็น tier S ล่างๆครับแล้วก็ในส่วนของราคาและความคุ้มค่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยจะคุ้มเลยนะ เพราะว่าตัวนี้ราคา 1.5M บน PC นะที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยคือตัวระดับนี้มันไม่ควรมีข้อเสียไว้ตัวระดับล้านอ่ะแล้วก็พอมันมีข้อเสียผมคิดว่าราคาควรแบบหัก 50%เนี่ยเหลือสักประมาณ 6-7 แสนกำลังดีผมว่าคือมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบการันตี tier S ขนาดนั้นน่ะราคาหลักล้านผมว่าไม่ค่อย make sense นะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย